Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะวันนี้มาเริ่มกันที่กิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรประจำปี 2557 ซึ่งจัดขึ้นโดยกองทัพเรือในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปกับกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรประจำปี 2557 โดยกองทัพเรือค่ะ ในปีนี้ได้พาสื่อมวลชนไปเยี่ยมในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ โดยมีกำหนดการเข้าเยี่ยมชมภารกิจการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยต่างๆ อาทิกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด หมวดเรือลาดตระเวนชายแดน ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเกาะช้าง และเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในพื้นที่ของกองทัพเรือค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากได้แก่ อนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้าง จุดชมวิวเนินนางพญาหัดคุ้งวิมาน ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก บนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Dream Destinations ที่นักท่องเที่ยวต้องไปเยือนให้ได้สักครั้ง สำหรับกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรได้รับเกียรติจากพลเรือตรีพัฒน์เพียรเกาะผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวกองทัพเรือเป็นหัวหน้าคณะ โดยสถานที่แรกวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดกันก่อนค่ะกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดมีภารกิจหลักปฏิบัติการป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาและรักษาความมั่นคงในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดทั้งทางบกและทางทะเลตั้งแต่ภาวะปกติจนกว่าจะได้รับคำสั่งให้ใช้แผนป้องกันประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้กำลังต่างชาติรุกล้ำอธิปไตยรวมทั้งทำให้เกิดความมั่นคงและความสงบสุขของประชาชนชาวไทยค่ะ
ก็มีภารกิจ ในการส่งกำลัง ซ่อมบำรุงให้กับเรือของกองทัพเรือที่มีมาปฏิบัติ ราชการในพื้นที่อ่าวไทยด้านฝั่งตะวันออกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ ที่ตั้งของหน่วยเนี่ย ใกล้กับท่าเรือที่จะข้ามไปฝั่งเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับก็หวังว่านะครับ คงจะได้พบกับ ท่านผู้ชมนะครับก็หวังว่าที่นี่นะครับน่าจะเป็นทางเลือกแล้วก็รับรองว่า สนุกคุ้มค่านะครับ
Hotline Thailand.
มาถึงช่วงกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนทำความดีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียจัดพิธีประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียในระดับปริญญาตรี ระดับปริญญามหาบัณฑิต และระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 จำนวน 1,560 คน โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ เสถียรไทย นายกสภามหาวิทยาลัย และดร.โชติรัตน์ ชวนิช อธิการบดีมหาวิทยาลัยพร้อมด้วยกรรมการสภาผู้บริหาร คณาจารย์และนักศึกษา ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโดยพร้อมเพรียงสำหรับพิธีประทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มีผู้เข้ารับประทานจำนวน 3 ท่าน ดังนี้ ท่านแรกท่านผู้หญิงหม่อมเจ้าพันสวลีกิติยากร เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ เนื่องด้วยหม่อมเจ้าพันสวลีกิติยากร ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาที่โดดเด่น โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และภาษาต่างๆ รวม 7 ภาษา และทรงใช้ความรู้ความสามารถทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาท อันนับเป็นประโยชน์ยิ่งแก่ประเทศชาติ ท่านที่ 2 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ในการบริหารประเทศ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ดีขึ้น และพณท่านซอกัสอาซิดที่เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ อดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถาน ผู้เชี่ยวชาญการต่างประเทศและมีผลงานในกระบวนการสร้างความปรองดอง ซึ่งท่านเหล่านี้ถือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประกอบคุณงามความดี เป็นประโยชน์ยิ่งแก่ประเทศชาติ ในโอกาสนี้ยังได้มีพิธีประทานโล่เกียรติยศและเข็มเชิดชูเกียรติแด่ศาสตราจารย์ดร.สุนทรเสถียรไทย ในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียอีกด้วย ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่กิจกรรม Toyota Junior Football Clinic 2014 กันค่ะ
Sport Hotline หลังจากเข้าแคมป์เก็บตัวกันมาได้หลายวันแล้ว ภายใต้การคุมเข้มของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน หัวหน้าผู้ฝึกสอน ล่าสุดเยาวชนนักเตะในโครงการ Toyota Junior Football Clinic ก็ได้คิวรับแข้งกับทีมเยาวชนทหารอากาศ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าตลอดทั้งเกม เจ้าหนูจากโตโยต้าเปิดเกมรุกด้วยการต่อบอลอย่างแม่นยำ รวดเร็วจนถล่มคู่ต่อสู้ไปถึง 3-0 เป็นการประเดิมนัดอุ่นเครื่องได้อย่างสวยงามค่ะ หลังจากนี้น้องๆทีมเยาวชนชุดนี้ก็จะบินลัดฟ้าไปหาประสบการณ์ต่อถึงประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 กันยายนนี้ โดยมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนของสโมสรชั้นนำอย่างทีมเวลกตะเซนได และเยาวชนของสโมสรนาโกย่าแกรมปัสเอทนับได้ว่าเป็นโครงการที่ดีต่อวงการฟุตบอลไทยในอนาคต เพราะไม่แน่ว่าเจ้าหนูน้อยนักเตะในวันนี้อาจจะก้าวขึ้นสู่นักเตะทีมชาติต่อไปก็ได้ค่ะ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:35 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. ทุกข่าวคือความจริง